เราทำดีด้วยหัวใจ เราทำดีด้วยหัวใจ เราทำดีด้วยหัวใจ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ถลิงถวัลย์สืบราชไอศูรย์ เจิดจำรูญพระเจ้าแผ่นดินสินครา
สวัสดีครับ ผมนายถาวร พลีดี ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน. จังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้สำนักงาน กศน. จังหวัดขอนแก่นของเรานะครับนำโดย กศน. อำเภอหนองนาคำก็ได้จัดโครงการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรตินะครับ เพื่อที่จะสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้นะครับ แล้วก็การมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นนะครับนำโดยท่านผู้บริหาร กศน. อำเภอทั้ง 26 อำเภอนะครับ พี่น้องประชาชนในอำเภอหนองนาคำและก็นักศึกษานะครับ วันนี้ได้มาร่วมกันปลูกต้นไม้นะครับ เพื่อที่จะคืนพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชนท้องถิ่นนะครับ ให้ลูกให้หลานของเราได้ใช้ประโยชน์ แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนในอำเภอหนองนาคำ แล้วก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน นักศึกษา กศน. ผู้บริหาร กศน. อำเภอนะครับ ทุกท่านนะครับ เชิญชวนปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกที่ไหนก็เป็นต้นไม้ของประเทศไทยเรา ปลูกที่ไหนก็เป็นต้นไม้ของบ้านเรานะครับ ซึ่งต้นไม้นะครับก็จะมีประโยชน์เพื่อที่จะคืนพื้นที่สีเขียว แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นร่มเย็นให้กับพื้นที่นะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูร กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว